สวัสดีครับเจมมาตกกลับมาอีกแล้วนะครับ กลับมาวันนี้น่าจะชื่นชอบกันอย่างแน่นอน เนื่องจากว่ามีโปรโมชั่นดีๆมาถึง 2 โปรโมชั่นด้วยกันสำหรับอันแรกก็คือเป็นชุดเมกเกิลนะครับ ซึ่งเป็นทรงผมผู้หญิงที่น่าจะมีความต้องการสูงมากๆนะครับ ในประเทศไทยของเรานั่นเอง แถมไม่ได้กลับมาแค่อันเดียวกลับมาถึง 2 สีให้น้องเลือกด้วยกันด้วยนะครับ แถมกลับมาในกิจกรรมที่ ไม่ยากนะบอกเลยว่าไม่ยากในการเป็นเจ้าของและมีการันตีนะครับสำหรับรอบนี้ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งก็เป็นกิจกรรมเติมเพชรเพื่อรับตัวละครใหม่ นะเติมเท่าไหร่ดีเติมเท่าไหร่ดี1เพชรพอนะครับ1เพชรพอสำหรับตัวละครใหม่ตัวนี้นะซึ่งกิจกรรม ทั้ง2กิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 11/11 นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอพาไปดูชุดเมกเกิลกันก่อนดีกว่านะครับชุดเมกเกิลของเรานะอย่างที่บอกว่าจะกลับมา2สีตัวนี้จะเป็นสีแรกนะครับนี่ ชุดนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่า เครื่องจักรสังหารหุ่นยนต์นะครับสาวน้อยหุ่นยนต์ อยู่ในกล่องโทเค็นราคา25เพชรอันนี้มาตั้งแต่วันที่ 11/11 จนถึงวันที่ 20 เดือน 11 ก็มีระยะเวลาให้เป็นเจ้าของ 10 วันนะครับ10 วันที่จะได้เข้าไปซื้อตัวนี้นะเดี๋ยวขอให้ดูทีละส่วนนะครับทีละส่วน part แรกแน่เป็น part ที่เราชื่นชอบกันมากที่สุดนะครับอย่างทรงผมเมกเกิลตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นสีขาวพร้อมกับเครื่องประดับที่หัวนะครับ เครื่องประดับก็จะเป็นแบบ หุ่นยนต์นิดนึง part ที่2นะตัวนี้ นี่ตัวนี้จะเป็น part กางเกงนะครับและปลอกขานี่ อีก2ส่วนนะก็จะเป็นตัวเสื้อแล้วก็ตัว รองเท้านะครับรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าคล้ายๆแบบ กันดั้มอ่ะหุ่นยนต์ มีไอพ่นไปอะไรเงี้ยส่วนตัวเสื้อนะครับก็ข้างหนึ่งนะครับจะเป็นมืออีกข้างหนึ่งก็เป็นมือแต่ว่ามีโล่ด้วยนะครับ ถามว่าใช้กันกระสุนได้ไหม ไม่ได้นะครับไม่ได้ มีเท่ๆเหมือนกันแหละนี่ อีกอันนึงนะครับเมกเกิลอีกสีหนึ่งก็จะกลับมาพร้อมกันนะครับ อยู่ไหนวะเมกเกิลอีกสีหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่ตัวนี้สีชมพูนะตัวนี้เป็นเมกเกิลรุ่นแรกนะครับเอฟเฟกต์ก็จะน้อยๆกว่าหน่อยนะ หมุนให้ดูกัน ชึบ ชึบ สี่ส่วนเช่นเดียวกันนะครับเสื้อกางเกง รองเท้าแล้วก็ทรงผมนะ เปิดให้ดู ทีละส่วนเหมือนเดิม part แรกเป็น part เสื้อนะครับตัวนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ที่แขนแต่ว่าจะมีที่ข้างหลังแทนนะครับเหมือนเป็นไอพ่นติดอยู่ที่หลังนะโมเดล <coughs> ขอโทษทีนะครับโมเดลจะเป็นโมเดลเดียวกันนะครับนี่ รองเท้านะครับตัวนี้รองเท้าก็จะเป็นโมเดลเดียวกับเมื่อกี้แต่ว่าสีจะเป็นสี อารมณ์แบบ ชมพูนะครับสีชมพู ตัวเมื่อกี้จะเป็นสีฟ้านี่ตัวนี้เป็นสีชมพู อีก2ส่วนนะก็คือส่วน ทรงผม และ กางเกงนะทรงผมก็เป็นอีกหนึ่งทรงที่ชื่นชอบกันมากนะสำหรับทรงนี้สีนี้นะเป็นทรงสีแบบบรอนซ์นะครับน้ำตาลอ่อนบรอนซ์อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเครื่องประดับสีชมพูนะครับอยู่ข้างบน ส่วนกางเกงนะก็คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้แหละแต่ว่าตัวนี้นะครับจะเป็นสีชมพูแล้วก็มีไอพ่นอยู่ที่ด้านหลังสองข้างนี่นะ ทั้งสองตัวราคาเท่ากันนะครับก็คือ100โทเค็นสำหรับคนที่ดวงซวยนะครับส่วนใครที่ดวงดีก็อาจจะได้ตั้งแต่แบบหมุนกล่องแรกหัวออกเลยก็ได้ใครจะไปรู้นะครับราคา25โทเค็น ดวงซวยๆก็100โทเค็นนะแต่อย่างที่บอกว่า100โทเค็นอย่าไปคำนวณว่า100โทเค็นเท่ากับผมต้องหมุน100กล่องครับพี่ 2,500 เพชรไม่ใช่นะครับเพราะว่าเวลาที่น้องหมุนตัวกล่องโทเค็นเนี่ยมันมีโอกาสได้โทเค็น1โทเค็น2โทเค็น3โทเค็น มีกี่โทเค็นบ้างวะ10โทเค็นอะไรเงี้ยกล่องโทเค็นนะฮะอันนี้ก็ได้ดูตัวอย่างนี้นะครับน้องจะมีโอกาสได้1โทเค็น2โทเค็น5โทเค็น10โทเค็นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องได้10โทเค็นมาครั้งเดียวเนี่ยเท่ากับน้องประหยัดไป250เพชรแล้วนะครับถูกปะ เพราะฉะนั้นอย่าคำนวณว่าแบบเฮ้ยมันต้องใช้ 2,500 เพชรมันไม่ใช่นะครับน้องไม่ได้แบบหมุนได้1ตลอดเวลาหรอกน้องอาจจะหมุนได้2ได้5ได้10อยู่แล้วนะ ไม่ต้องกลัวใครหมุนได้1ตลอดเวลานี่ดวงน้องนี่สมควรไปซื้อลอตเตอรี่อ่ะเพื่อจะรวยนะครับเพราะโอกาสมันน้อยมากๆที่น้องจะได้1ทุกครั้งถึง100ครั้งนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ตัวละครกันต่อดีกว่าครับสำหรับตัวละครใหม่ ที่มีชื่อว่า อยู่ไหนวะ หาย พี่หายไปไหน พี่หายไปไหน ฮาเซนนะครับฮาเซนตัวนี้
Lost memories? I'll find them.
นี่นะครับ
Death is just another learning experience.
ฮาเซน เนี่ย เป็นนักศึกษาที่ชอบฝันกลางวันนะครับเนื้อเรื่องของเขามีอะไรบ้างอ๋อยังเข้าไปดูไม่ได้นะครับยังไม่อัพเดี๋ยวน่าจะอัพตอนที่ patch อัปเดตตอนที่ตัวละครเข้านะตอนนี้ตัวละครยังไม่เข้าก็ยังไม่อัพตัวนี้ นะซึ่งฮาเซนเนี่ยมาในโปรโมชั่นเติม1เพชรรับฟรีนะครับซึ่งสามารถเติมได้ตั้งแต่วันที่ 11 11 ไปจนถึงวันที่ 15 เดือน 11 เป็นระยะเวลา 5 วันด้วยกันนะครับ ใครที่อยากได้ ชุดของฮาเซนนะครับความจริงก็มีชุดด้วย
Lost memories?
ชุดนี้จะราคา 999 เพชรสามารถซื้อได้ในร้านค้าเลยนะครับมี 3 ชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้า ตัวอื่นใส่ไม่ได้นะครับใส่ได้แค่ตัวเดียวแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่เอาครับ ผมซื้อไปผมก็ไปใส่ชุดอื่นอยู่แล้วนะครับผมไม่ใส่อันนี้หรอก
Learn from the past.
ไม่ต้องซื้อนะครับก็เติมเงิน1เพชรแล้วก็รับตัวละครไปเลยนะ ตัวนี้ skill ทำอะไรได้นะครับเรามาดูกันดีกว่าอัพเลเวลกันเลยดีกว่านะครับไป เวลาอัพเลเวลนะครับถ้าน้องไม่มีชิ้นส่วนตัวนี้มันใช้ชิ้นส่วนตัวนี้ได้นะครับ ชิ้นส่วนตัวนี้จะเป็นชิ้นส่วนที่ใช้อัพเวลแบบรวมๆนะอัพได้ทุกตัว
Learn from the past.
อัพไปเลย500สิ อีก 1,500สิ
Learn from the past.
2,500สิ เวลสุดท้าย
Learn from the past.
5,000 จับไปนะครับตัวนี้ skill ทำอะไรได้ skill เมื่อสังหารศัตรูสำเร็จนะครับตำแหน่งศัตรูคนอื่นๆในระยะตั้งแต่ 25 30 35 40 45 50 เมตร จะถูกเผยให้เห็น และที่สำคัญคือตำแหน่งของศัตรูที่ถูกเปิดเผยเนี่ยเพื่อนในร่วมทีมของเรามองเห็นด้วยนะครับ ซึ่ง skill มันจะไปคล้ายๆกับตัวครูตัวนี้นะครับ
What mystery do you need me to solve?
ครูทำอะไรได้นะครับ ครูเนี่ยจะแสดงตำแหน่งศัตรูในระยะ 75 เมตรนะครับ เป็นเวลา 7.5 วินาทีแล้ว cooldown 60 วินะ ก็อันนี้ครูกดใช้ก็คือจะโชว์ศัตรูออกมาถูกปะนะ ให้เพื่อนร่วมทีมดูด้วย แต่ตัวนี้ไม่ต้องกดใช้ เพราะฉะนั้นข้อดีของการไม่ต้องกดใช้คืออะไร คือการที่เราสามารถเอา
What mystery do you need me to solve?
skill กดใช้นะ ครับ ไปใส่อันอื่นได้ เราเอา skill กดใช้ไปใส่ K ไปใส่อโลไปใส่โคโนไปใส่ลิงได้นะครับ แล้วก็เก็บช่อง skill ปกติเอามาใส่ตัว นี้หายไปไหนกันเนี่ยหาไม่เจอ
Anyone got a clue?
หาเส้น
Learn from the past.
ซึ่งต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะสำหรับคนที่เป็นสาย support เพื่อน การที่เรายิงศัตรูตายแล้วก็โชว์ตำแหน่งศัตรูคนอื่นในระยะ 50 เมตรนี่พี่บอกเลยว่าระยะ 50 เมตรนี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะ กว้างนะ กว้างอยู่นะ และยิ่งถ้าเกิดเราเล่น 4-4 เนี่ย สมมติว่ายิงครบจากระยะไกลใช่ป่ะ เราเป็นคนที่ยิงปืนระยะไกล การสังหารศัตรูปุ๊บจากระยะไกลแล้วมันเปิดจุดปั้งออกมาเนี่ย เท่ากับว่าเราจะดูเลยว่าศัตรูที่อยู่ตรงจุด ที่ศัตรูตายมีกี่ตัว ทำให้เวลาที่บอกเพื่อนว่าเฮ้ย สมมติเรายิงตายไปตัวนึงเฮ้ยเพื่อนตรงนั้นมีอีก2ตัวเพื่อนจะรู้จะเตรียมตัวได้ว่าการที่จะเข้าไปชาร์จเนี่ยมันจะมีอันตราย ขนาดไหนมีศัตรูกี่ตัว หรือถ้าเกิดเรายิงตายระเบิดมาปึ้มไม่โชว์นะครับเพื่อนก็ไม่เห็นเราก็ไม่เห็นว่าเอ้ยไม่มีศัตรูอยู่แสดงว่าเขาอยู่ที่อื่นที่ไม่ได้อยู่ในระยะวง 50 เมตรตรงนั้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในโหมดโดดร่มก็มีประโยชน์นะครับและในโหมด 4v4 จะมีประโยชน์มากๆ เนื่องจากว่า 4v4 เนี่ยศัตรูส่วนใหญ่จะ ต้องอยู่ใกล้ๆกัน หรือว่าเวลากระจายกันก็จะกระจายไม่ไกล เนื่องจากว่า map มันเล็กแผนที่มันเล็กนะครับ การที่เรายิงศัตรูตายไปหนึ่งตัวแล้วมันเปิดจุดศัตรูตัวที่เหลือเนี่ย พี่บอกเลยว่ามันสร้างความได้เปรียบในการเล่น 4-4 ค่อนข้างมากนะครับ ก็1เพชรเท่านั้นนะครับ1เพชรเท่านั้นนะ ถ้าเกิดใครไม่ซื้อไม่เติมเงิน1เพชรก็รอในอนาคตก็น่าจะเข้ามาขายในเกม แต่ว่าราคาก็น่าจะ 499 599 อะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นซื้อเถอะครับ1เพชรนะ จบนะสำหรับการรีวิวตัวละครใหม่ที่ น่าใช้มากๆนะครับ แล้วก็ การรีวิวชุดเมกโกทั้ง 2 ชุดด้วยนะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ